Coros Pace Pro และ Suunto Race S นะครับ มีคนถามมา 2 เรือนนี้นะฮะให้เทียบกันหน่อยฮะวันนี้ก็เอามาเทียบกันไวๆนะก่อนที่ จะมีรุ่นใหม่ๆออกมาของทั้ง Suunto เนาะ แล้วก็รู้สึกว่า Garmin กำลังจะออกมาแล้วก็ Coros ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละนะฮะ เอาล่ะเอาเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักก่อนนะครับ Coros Pace Pro จะอยู่ที่ 46 คูณ 46 หนา 12.25 นะครับส่วน Suunto Race S จะอยู่ที่ 45 คูณ 45 หนา 11.4 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก Coros จะอยู่ที่ 49 กรัมสำหรับสายซิลิโคนแต่ว่าจะอยู่ที่ 37 กรัมสำหรับสายไนลอนส่วน Suunto Race S ก็จะอยู่ที่ 60 กรัมนะครับน้ำหนักความรู้สึกบนข้อมือเนี่ยถือว่า Coros เบามากโดยเฉพาะสายไนลอน 37 เนี่ยถือว่าเบาก็จัดว่าเบามากๆแล้วสำหรับนาฬิกาที่เป็นจอ AMOLED นะฮะถือว่าเบาสบายมากนะฮะความรู้สึกกับ Suunto Race S ถือว่ามีน้ำหนักนะฮะแม้ว่าจะตัวเรือนเล็กนะฮะก็ถือว่ามีความหน่วงอย่างชัดเจน 60 กรัม เรารู้สึกได้เลยถึงเรื่องของวัสดุที่มีค่อนข้างมีน้ำหนักนะฮะแต่ว่าถ้ารัดแน่นกระชับก็จะรู้สึกถึงความเกาะติดกับข้อมือมากกว่านะฮะแต่ก็ยังถือว่าสบายเพราะค่อนข้างเล็กนะฮะค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับพวกอย่าง Suunto Race หรือพวก Vertical นะฮะ ถ้าเน้นความเบาเนาะโดยเฉพาะเวลาไปวิ่งแข่งงานโรงงานแข่งผมว่า Pace Pro ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบตรงนี้นะฮะ มาถึงเรื่องของหน้าจอกันบ้างนะฮะ หน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ทั้งคู่เลยนะครับก็ขนาดหน้าจอของ Coros Pace Pro จะอยู่ที่ 1.3 นะในขณะที่ Suunto ก็จะอยู่ที่ 1.32 ก็ถือว่าเท่ากันนะฮะมีความเท่ากันของหน้าจอความละเอียด Coros จะอยู่ที่ 416 นะคูณ 416 Suunto ก็จะอยู่ที่ 466คูณ466 นะครับประเภทของจอก็คือจอ AMOLED แบบ Always on Display ทั้งคู่นะครับส่วนวัสดุของกระจกนะครับหน้าจอ Coros Pace Pro จะเป็น Mineral Glass ส่วน Suunto Race S จะเป็น Gorilla Glass นะครับก็ถือว่าทั้งคู่ก็ให้ภาพแบบจอ AMOLED ที่คมนะคมชัดอยู่แล้วนะแต่ Suunto Race S จะเหนือกว่าเล็กน้อยในแง่ของความละเอียดแล้วก็ความทนทานของกระจกของประเภทกระจก มาในหมวดของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับถ้าเป็นแบบ Smart Watch เนี่ย Coros จะอยู่ได้ 20 วันนะฮะส่วน Suunto Race S จะอยู่ได้ 9 วันส่วนถ้าเป็นแบบ GNS All System แบบ Dual Band แบบ Full GPS ทั้งคู่เนี่ย Coros Pace Pro จะอยู่ได้ 31 ชั่วโมงในขณะที่ Suunto Race S จะอยู่ได้ 30 ชั่วโมงนะฮะก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆมาถึงระบบดาวเทียมนะ GPS ทั้งคู่ก็ใช้แบบ Dual Band ทั้งคู่ Coros Pace Pro ก็จะใช้ ที่เรียกว่า Dual Frequency GNSS ส่วน Suunto Race S เนี่ยจะใช้เป็น All System แบบ Multi Band นะ แล้วก็แน่นอนมีแผนที่นะในตัวเครื่อง Coros Pace Pro ก็จะเป็นแบบ Global และ Regional Topo Map ส่วน Suunto Race S ก็จะเป็น Offline Map แบบความจุให้มาในตัวเครื่อง 32 GB นะฮะ ทีนี้มาถึงฟีเจอร์การฝึกซ้อมนะมันก็จะมีทั้งพวก structure workout พวก interval พวก การฝึกแบบต่างๆ คือทั้งคู่ก็มีหมดเหมือนกันนะ สามารถตั้งค่าละเอียดได้เป็นแบบ structure workout ตั้งในแอป แล้วก็ส่งเข้ามาในนาฬิกา โดยเฉพาะอย่าง Suunto สามารถตั้งแบบสะดวกนะฮะ ตั้งในแอปก็สะดวกกว่าตั้งในนาฬิกา มาถึงความง่ายในการใช้งานนะ คือทั้งคู่ต่างมี digital crown ทั้งคู่นะฮะ UX UI ผมว่าณวันนี้นะการมี digital crown หรือมีปุ่มหมุน มีความใกล้เคียงกันในการใช้งาน แล้วก็ปรับตัวไม่ยากนะเมื่อเทียบกันระหว่าง 2 แบรนด์นี้นะฮะ ทีนี้มาถึงจุดเด่นของแต่ละรุ่นก็ถือว่า Coros Pace Pro มีความเด่นในเรื่องของน้ำหนักนะฮะความคล่องตัวการใช้งานแบบนักวิ่ง Suunto Race S ก็จะมีความละเอียดของหน้าจอกับกระจกที่เป็นวัสดุที่ทนทานกว่าเล็กน้อยนะแล้วก็มีพื้นที่จัดเก็บแผนที่ขนาดใหญ่ แล้วก็ความสามารถในแบบที่ Suunto Race มีแต่ว่าย่อลงมาในไซส์ของ Suunto Race S นะฮะนั่นคือจุดเด่น Suunto Race S ทีนี้เหมาะกับใครจริงๆแล้ว Coros Pace Pro เหมาะกับนักวิ่งถนนนะแล้วก็คนที่ต้องการน้ำหนักเบาบนข้อมือนะครับแล้วก็สายที่ซ้อมจริงจังลงลึกนะสายลึกในการตั้งค่าฝึกซ้อม การมี stat ต่างๆ ครอบคลุม ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็คนที่ไม่อยากจะชาร์จบ่อยๆนะเพราะว่าแบตค่อนข้างอึดพอสมควร ส่วน Suunto Race S ก็เป็นคนที่อาจจะเป็นนักวิ่งที่ชอบ ดีไซน์แบบมินิมอลนะหน้าจอคุณภาพ คนที่เคยใช้งาน Suunto แนว adventure แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลดไซส์ขนาดของตัวเรือนให้มาเล็กลงเพื่อเอาไปใช้เป็นสำหรับการวิ่งนะฮะเพราะจริงๆแล้วอย่าง Suunto Vertical Nine Peak Baror ในรุ่นนั้นมันก็อาจจะใหญ่และหนักไปหน่อยสำหรับ การเอาไปวิ่งนะฮะ สรุปการเลือกซื้อนะครับ อันนี้คำแนะนำส่วนตัวนะ ผมคิดว่าถ้าต้องการนาฬิกาวิ่งนะ ก็ Coros นาฬิกาที่วิ่งแล้วก็มีฟีเจอร์การฝึกซ้อมจริงจังเนี่ยก็ Coros Pace Pro สำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาที่ดีไซน์สวยมินิมอลนะแล้วก็จอสวยใช้งานทั่วไปมีฟีเจอร์ครบครันก็ Suunto Race S ส่วนเรื่องราคานะครับ Suunto Race S น่าจะราคาถูกกว่า ส่วน Coros Pace Pro ก็จริงๆก็ราคาเท่ากับ Suunto Race แล้วนะฮะก็ลองเลือกดูว่าเรือนไหนถูกใจแล้วก็ ใกล้เคียง จริงๆ ถ้ารออีกนิดเนี่ยมันจะมีรุ่นใหม่ๆออกมานะทั้ง 2 รุ่นนี้น่าจะลดราคาลงมาได้อีกนะฮะก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะถ้าใครไม่แบบต้องการรุ่นล่าสุดนะเพราะผมว่าปัจจุบันเนี้ยทั้งคู่เนี่ยมีฟีเจอร์สำหรับนักวิ่งได้แบบครบจนล้นล้นจนเกินเกินอยู่แล้ว เราใช้ไม่ครบอยู่แล้วนะฮะแค่เราซ้อม long run มันก็ไม่ต้องการอะไรมาก ซ้อม interval ก็ได้อยู่แล้วครบหมดแล้วเนาะ แล้วก็มี ตัวตรวจจับว่าเรา load เราซ้อมหนักซ้อมพอไหม progress ไหมนะแล้วก็ ซ้อมได้ productive ไหมในทั้งคู่นี้ก็มีอยู่แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นอีก 2 เรือนรุ่นที่เหมาะกับนักวิ่งนะทั้งไซส์แล้วก็ performance ของมันรวมถึงราคาที่ไม่โหดเกินไป ผมคิดว่าโอเคมากๆนะนั่นก็คือ coros Pace Pro และ Suunto Race S นะครับ